คลิปนี้นะครับจะ test ความเร็วเน็ต1เมกะบิต per sec ให้ดูว่าความเร็วเท่านี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มต้นไปดูที่โปรก่อนว่าเป็นโปร1เมกจริงๆนะ ไม่ใช่เป็นโปรที่แอบแฝงมานะครับ สมัครให้ดูเลยนี่ซิมฟรีที่ได้มา แล้วก็มาสมัคร ให้เห็นพอดีผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามี1เมกไม่อั้นด้วย ก็เลยเพิ่งเจอก็เลยอยากให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับ เพราะว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไม่ต่อ โปรแน่ๆนะครับ ไปดูกันนะครับ2แพ็กเกจเสริม อย่างที่บอกนะครับ เน็ต1เมกะบิตนะครับ Wi-Fi ไม่จำกัดด้วย และแค่60 บาทต่อเดือนครับ แต่ใช้ได้แค่ 6 รอบ ก็คือ 6 เดือนนะ แต่โอเคแหละ ก็เดี๋ยวถ้ามีโปรดีๆ เรามานำเสนออีกครั้งนะครับ ส่วนโซเชียลแพ็กเกจเสริมเนี่ย อันนี้เป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับเรื่อง work from home ของ True ใช่ไหมครับ ซึ่งเราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ใช่นักศึกษานะ แต่เราก็ดีคือเราได้ซิมฟรีมา เราเสียแค่ค่าสมัครแค่ 60 บาทต่อเดือน แล้วก็ใช้ได้อีก 6 เดือน เราก็เสียแค่เดือนละ 60 บาท ก็โอเคเลยครับ โอเคนะ อันนี้คือแพ็กเกจ1เมกะบิต per sec แน่นอน ต่อมาเหมือนที่ย้ำครับ ไป test speed ให้ดู speed test ครับ speed test ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ในค่ายอื่นผมไม่เห็นนะ แต่ ในค่าย True เนี่ยเพิ่งเห็นมาเมื่อกี้นี่เองแล้วก็เลยมาทำให้ดูก่อน เพราะว่าใครที่ชอบดู YouTube ที่บ้านเปิดตลอดเวลาดู YouTube เล่นเว็บธรรมดาไม่ได้อะไรมาก ความเร็วเท่านี้ถือว่าตอบโจทย์เลย แต่ถ้าใครทำงานหลักๆ ก็อาจจะช้าไปนะครับ แต่ถ้าต้องการเน้นประหยัดและเล่นตลอดเวลาดูหนังเล่นเว็บ ดู YouTube ฟังเพลงตอบโจทย์แน่นอนครับ ความเร็วนะ1เมกทับ1เมกเลย โอเคนะครับ ไปดูกันว่าจริงไหม ไปดูที่ YouTube ก่อนแล้วกันครับ เห็นนะฮะสำรวจ มาแรงครับ ลองเปิดดูนะฮะ ก่อนในใจครับ เห็นไหมโอเคเลยครับ1เมกข้อดีแน่นอน เพราะเนื่องจาก True คือสัญญาณก็อันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้ว สัญญาณที่ไหนก็ค่อนข้างจะ cover ครอบคลุมแน่นอน มาเลยทำให้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีสัญญาณ และเนื่องจากความเร็วที่ไม่สูงมาก และไม่อั้นแบบนี้เห็นไหมมันได้เลยครับ ดู YouTube ธรรมดาด้วยจอเล็กๆเนี่ยอาจจะมีโหลดช้านิดหนึ่งแต่ใช้งานได้ครับ นี่ครับ1เมกใช้งานได้จริงนะครับ รวมถึงเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เปิดเว็บไซต์ต่างๆ ค้นหา Google เห็นไหมฮะ มันใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค ค้นรูป ค้นแผนที่นะครับ เห็นไหมได้อยู่ครับ จะใช้ในการนำทาง จะใช้ในการแผนที่ ก็เนี่ยโอเคเลย ไม่ดีเลย์เท่าไหร่เลยนะฮะ มือถือผมก็ไม่กี่บาทนะครับ แต่ยังทำงานได้โอเคเลย เห็นไหมกดวิดีโอครับ ก็สามารถทำงานได้ไหลลื่นอย่างโอเคเลย1เมกสำหรับคนที่ประหยัดตอบโจทย์แน่นอนครับ อย่าลืมกัน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นมาก็เลยรีบไปสมัครให้เลยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมพูดคุยกันได้นะครับ ผมพยายามจะทำให้เห็นภาพแล้วก็ให้เข้าใจกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ